อันนี้ไอ้วิทย์
ไม่อะไรยิงนี่
ขนมปังปิ้ง
ขนมปังปิ้ง
แมน
ไม่กินดีกูหนีบ่มีบ่
มีอยู่
อยู่ไสล่ะมาที่ไหน
หาสแต็กกินเอง
เฮ้ยเฮ้ยแล้วบ่ได้กินซ้ำ เชียร์
จ้าพ่อ
อร่อยไหมลูก
ไม่อร่อยจะกินเหรอพ่อ
เฮ้ย
รสนำนา
โดนจนได้ เชียร์สาวศรีสะเกษ เบิ่งนายกันนะลูก เฮ้ย
อ้าย
ไม่เอา
มึงเฮ็ดหยัง
แรงออกกำลังกาย
เพื่อ
ให้ร่างกายแข็งแรง
ร่างกายแข็งแรง
แม่น
แล่นไปมันคือเก่านั่นล่ะ มึงยังสแต็กเราคือเก่าอยู่นั่น อ้าย
ไม่เอา
มึงเฮ็ดหยังเลยนี่
นอนเล่นละ
นอนเล่น
แม่น
โอ้ยจะแม่นมึงขาดครั้งเราบักผากมึงเอ้ย
<laughs> No, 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 no. <laughs>
เดวิดเดวิด ยังย่ำถอดขนมขึ้นมายิงเขียวยิงข้างไป เดี๋ยวบังมาตัวตึงไหม บังอีกอย่างหนึ่งคือคนขาดนี่ ปรับนิสัยไหมเลย สันดานเนี่ย
พ่อพ่อ
อะไรลูก
ทำไมพระชอบตีระฆังตอนเช้าพ่อ
ห่วยจักแล้วพ่อเป็นพระ
ถ้าตีระนาดก็ไม่ใช่วัดสิพ่อ
เอา เว้ย จริง
ยังเดี๋ยวนี้
เฮ้ยยัง
ห่วยตาบ่มื่นบ่ฝานมันอยู่ไหม
ฝันมัน
เออ
เอาคือว่าฝันมึง
ไปเล่นไกลๆไป เตะการข้อเลยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรพ่อ
เอ็งต้องนอนแยกห้องกับพ่อกับแม่ได้เลยนะ
ทำไมอะพ่อ
เอาก็เอ็งมันโตแล้วนี่
อ้าวทีพ่อล่ะ พ่อโตแล้วยังไม่นอนแยกห้องกับแม่เลย
เฮ้ย เบิดคำสิวะ เชียร์เชียร์
จ้าพ่อ
ขายของเหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยพ่อ
ชิว
อะไรพ่อ
ขายของเหนื่อยไหมลูก
เหนื่อย
อย่างนี้นะลูกเกิดเป็นลูกแม่ค้าก็เหนื่อยอย่างนี้ลูก
ใครว่าพ่อ
เอ้าแล้วลูกอะไร
ลูกแม่หญิง
เฮ้ย ตามเอ้ย
อ้าย
ไม่เอา
มึงเฮ็ดหยังเลยนี่
เฮ็ดหยังอะไรตัว เอา ตัวเฮ็ดหยัง
ห่วยเฮ็ดหยังก็ได้ตัว
ปีใหม่ผ่านมาแล้ว อะไรอะไรก็ยังเหมือนเดิม
อะไรล่ะเหมือนเดิม
ความสวย
ความสวยเฮ้ยจะแม่นได้นิสัยพ่อคัก
ไปชาไปชา
พ่อ
ต้องเรียนแล้วลูก
ใช่พ่อ
อ้าวแล้วไปยังไงนี่
ให้พี่เชียร์ไปส่งพ่อ
ให้พี่เชียร์ไปส่ง
ใช่
อ้าว ถ้าพี่เชียร์ไม่ไปส่งอ่ะ
แล้วว่าจะเข็นไปพ่อ
ว่าจะเข็นไป
ใช่พ่อ
เฮ้ย
พ่อมาช่วยเข็นหน่อย
เฮ้ย จำจะบอกไปชาเอ้ย
อ้าย จะเบิ่งหยังเดี๋ยวนี้
ยัง ตั้งเบิ่งแม็ก
เบิ่งแม็ก
แม่ง
งามอยู่บ่ล่ะ
งามแล้ว
เท่าใดล่ะ
40,000
40,000
แมน
พุ่น ไปขายหน้าแมงมาซื้อพุ่น